ดูโฆษณา 30 วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
หลานหลิง ราชานักแสดงตอนที่ 90 อย่าเพิ่งยุ่งกับผู้หญิงคนนั้น ข้ามีแผนของข้า อย่าลืมนะคะว่าท่านเหลือเวลาอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น ท่านคิดดูว่าตระกูลเราจะตกต่ำเพราะความสาปมานานแค่ไหนแล้ว ต้องสูญเสียบรรพบุรุษของเราไปเท่าไหร่แล้ว ข้ารู้ อีกอย่างอย่าลืมนะว่าสถานะของท่านคือมิสเตอร์อา และเรื่องที่ต้องจัดการกับชูเหยียนนะลืมไปแล้วเหรอ คราวที่แล้วทำให้นางเสียโฉม และโยนความผิดให้นาง ท่านคิดว่าตนคู่ควรกับนางอยู่อีกหรือ หากเป็นเช่นนี้ต่อไปข้าคงต้องบอกความจริงกับชูเหยียนแล้วล่ะ หวังว่าท่านจะยังจำว่าตัวเองเป็นคนของตระกูลอี้เหวินนะ กองถ่ายอะได้ข่าวชูเหยียนบ้างไหมอะ ไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่ไม่มีความสามารถถึงได้สร้างเรื่องทำให้พี่ชูเหยียนต้องตกลงไป ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าเขาไม่ต้อนรับคนจอมปลอมอย่างเธอหรอกนะ ถ้าพวกเธอได้ข่าว บอกฉันด้วยนะ พี่ชูเหยียน พี่ชูเหยียน วันต่อมา ดูเหมือนว่าคุณเสวยชิงจะถ่ายฉากนี้เสร็จแล้วจะกลับเลยนะไม่มีทางนะ เธอแย่งซีนมาตั้งเยอะขนาดนี้ ไม่อยากได้หรือไงอ่ะ หรือเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเธอ ห้องแต่งตัวเสวยชิง ไม่ถ่ายต่อแล้วเหรอ อืม ไม่ถ่ายละ ทำไมล่ะ เธอตั้งใจแข่งกับฉันมาตลอดนี่ อยู่ๆ จะไปแบบนี้โอเคเหรอ ฉันก็แค่ ไม่ ฉันก็แค่อิจฉาเธอ ไม่ได้อยากจะทำร้ายเธอจริงๆ ฉันแค่คิดว่าหากคนที่เปล่งประกายบนเวที มันเป็นฉันก็คงดี จริงๆ แล้วเราควรเป็นราชินีแห่งแวดวงการด้วยกันไม่ใช่หรือไงสุยฉิง ไม่เป็นไรหรอก เธอยังคงเป็นสุยฉิงคนเดิมที่ฉันรู้จักนะ เธอ อ่ะ ใช่สิ มีอีกเรื่องที่เธอควรระวังนะ เธอต้องอยู่ให้ห่างผู้ชาย ผมยาวสีทองคนนั้น วี่เหวินน่ะหรอ วี่เหวินนี่นะ ฉันยังไม่ได้ขอบคุณที่เขาช่วยฉันไว้เลย ราชาหลานหลิงราชานักแสดงตอนที่ 91 วี่เหวินเดี๋ยวก่อน เรื่องข่าวที่แล้วฉันยังไม่ได้ขอบคุณคุณเลยนะ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันไว้นะ แล้วคุณจะไปไหนอะ ไม่มีนะ เดี๋ยวผมจะกลับแล้ว นี่นามบัตรฉัน ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็โทรมาได้เลย คนอย่างชูเหยียน ไม่ยอมติดหนี้บุญคุณใครหรอก ผมรู้แล้ว อาเหยียนนี่เขาเป็นใครเหรอ วี่เหวินน่ะ เป็นคนที่ช่วยชีวิตฉันไว้ไง พลังโกรธเต็มตัวไปหมด ขอบคุณที่ช่วยอาเหยียนของผมไว้นะครับ ผมขอรู้จักคุณได้ไหม ขอโทษทีพอดีผมมีธุระต้องไปทำ ขอตัวก่อนนะครับ ทำไมเขาในป่าใจอ่อนอยู่ทำไมกัน พวกมันคือศัตรูของตระกูลวี่เหวิน เพราะพวกมันเจ้าถึงต้องเป็นเช่นนี้ <coughs> เจ้าเหลือเวลาอีกเพียงแค่1 ปี
หากไม่นำเลือดของเกาเฉินกงและผู้หญิงคนนั้นมาให้ได้แล้วก็ตระกูลอี้เหวินของเราคงไม่มีโอกาสอีกต่อไป
หากเจ้าไม่ลงมือเสียที ข้าจะเปิดเผยความลับที่เจ้าเป็นมิสเตอร์อาร์ให้นางรู้ โอ๊ย ข้าจะฆ่าพวกมัน กองถ่ายฉากวันนี้ค่อนข้างยากทุกคนต้องฟังคำแนะนำจากโค้ชให้ดีระมัดระวังความปลอดภัยด้วยนะ นี่คืออาจารย์วี่เหวิน โค้ชศิลปะการต่อสู้ ต้อนรับเขาด้วยนะ วี่เหวิน <laughs> แปลกจัง ทำไมเขาทำเหมือนไม่รู้จักฉันกัน ฉากในร่ม สลิงมีปัญหา มาตรวจดูด้วย ขอบคุณค่ะ ปล่อยอาเหยียนนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะหยินชวน ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณหญิงชวน เมื่อกี้อุปกรณ์มีปัญหาอาจารย์อี้เหวินเลยมาช่วยคุณชัวเหยียนนะครับ โอกาสกำลังดีแท้ๆ
ทำไมกัน ทำไมข้าถึงไม่กล้าลงมือสักที
ที่นี่ไม่มีคน
โอ๊ย
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะคะ